บ่อย่าไปเครียดให้เพิ่นเพิ่นเว้าหยอกเจ้า
เอาบ่ได้เครียดเช้าเอาก็ได้ค่ะ
นี่ขอยซื้อลอตเตอรี่ขอยเสียใจอยู่
วันอวยเขามา
สวัสดีค่ะแม่มึงส้มนุ่มกันมาโพดมาโพดบักหม้อบักแตงแถบาดนี้ เอา
เอาพี่น้องขออนุญาตไปเตรียมตัวกันเด้อนะ
คือว่าจะ คือว่ามัน
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เพชรลำเพลินคือว่าถือเลขหลายแท้
กับคักอยู่ค่ะค่ะค่ะเพราะได้ปนในออมอยู่แม่
ลูกกบ คือว่ามาถือแต่หมากับแชงหัวบัดติ
แม่นค่ะหมาตัวหนึงกระดังอยู่เนี่ย
ปาด
พี่น้อง FC เฮายังถือหลายแม่เอ้ย
ติ ปาด
บ่เคยถึกเลขกันถึก10 บาทพุ่นเด้อ
ติปา
ได้โตดแต่
ด
พี่น้อง FC นี่พี่น้อง
ว่าสองโตบ่ได้วะ
FC เนี่ยเขาไลฟ์สดบาทถือผู้ละเป็นแสนผู้ละ20,000 30,000แม่ค่ะ
ปาดแสดงว่าเขาเจ้าซื้อเป็นตัวนี่
ค่ะค่ะบารมีปู บารมีปู
ปู่เพิ่นจะแม่นดีให้เนาะเพิ่นให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
ค่ะ แม่นค่ะบารมีปูค่ะ
แม่เอ้ยมือนั่นหั่นน่ะ
ดีให้เนาะ
โอ้ไทยนี่ติสวัสดีค่ะมือนั่นนี่พากันแบบว่าบ่ได้สร้างภาพเดี๋ยวบ่มีการตัดต่อ
เออ
พอดีว่าพี่ศักดิ์อยู่กทมเพิ่นส่งเกือบมาให้ดาราลิตูนโอ้ยอย่าเบิ่งตีนลูกเถอะ
เออ เออ
<laughs> อย่า
<laughs>
ส่งเกือบรองเท้าใส่รองเพลงสีดำ
เออ
บัดที่นี่ดาราก็เลยใส่เข้าไปเพราะว่าเป็นคนที่ตลกเนาะเป็นคนที่ชอบทำให้คนอื่นหัวเราะอะไรเงี้ย
เออ เออ
ใส่เข้าไปบัดนี้ก็เลยทำท่าเต้นอ้าวอีหยังจังซี่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเลยจับโทรศัพท์เพิ่นขึ้นมาถ่าย
เออ เออ
ไลฟ์สด
เออ
บัดทีนี้เอาเต้นไม่รู้สั่นก็เลยเต้นไปเต้นมาอยู่ซื่อบัดนี้งู
อืม
ดิ้นดึบๆๆเข้ามาก็เลยพากันแตกแล่นหนีหั่นนะ
โอ
บัดทีนี้ก็เลยว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่ว่าซั่น
้ อืม
งูเนาะ
ค่ะ
หนูก็เห็นเพิ่นขดเป็นเลข8เลข0อหยังนี่ล่ะเฮาก็บ่ทันรู้
โอ้
บัดทีนี้ก็เลยเว้ากันหั่นล่ะก็เลยเต้นให้จนจบบัดนี้เต้นจนจบแล้วบัดนี้ก็แยกย้ายกันไปเด้หนูก็ไปนั่งอยู่เตียงนำพ่อใหญ่พรไชก็โซเลกันเรื่องลำนี่ล่ะเอาก่อนลำ
อืม เออๆๆ เออ
บัดนี้ลุกขึ้นจังได๋จังงูตัวนั้นกลับมาอีกแหม่
โอ
ซึ่งเขาเอาห้นีแล้ว
ติ
โดดโดดได้แม่บ่เลื่อยมาเด้งูสั่นๆบ่เลื่อยโดดมาใส่ดาราโดดดึบๆหนูก็ฮ้องว้ายว้ายว้ายงูอีหยังคือมาโดดใส่ข่อยว่าซั่นเลยแล่นหนี
อืม อืม หมายถึงแบบใดบัดนี้
ก็หมายความว่าเว้าสู่ฟังหมายความว่าเจ้าที่
<laughs>
เพิ่นมาเยี่ยมมายามอีพ่อพรไชเราว่า
โอ้ อยู่นี่
แล้ว แม่นตกแลงมาก็เพิ่นก็ไปเข้าฝันน้องฟิล์มให้เด้
อื ม โอ
น้องฟิล์มก็มาบอกหมู่
้ ป๊าด
หมู่ก็พากัน
นี่ตินั่นติเพิ่นว่าอยู่กกหว้านั่นติเจ้าที่เจ้าทางนั่น
บัดที่นี่เพิ่นก็เลย
อืม
พวกลูกๆก็เลยพากันไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่ซื้อใต้ดิน
อ
อยากรวยเนาะ
ื ม อืม
ลอตเตอรี่ดาราก็มี825มี852แต่มันไม่มีใต้ดินแหมแม่โอ้ย้
โอ ย เสียดายเสียดายเสียดาย
จ้า
แต่ว่าคุณแม่ก็บ่ถูกเต็งดอกถูกได้ใต้ดินแต่ว่าบ่ถูกเต็ง
ถ้าซื้อ6ประตูน่ะโอ้ยเนาะ
ลอตเตอรี่บ่ได้เลย ไปซื้อไสก็บ่ได้ เพราะว่ามันใกล้มื้อเนาะ มันจ้อมื้อ
แม่น
บัดนี้เขาจะซื้อไปเบิดแล้ว
บ่ได้เพราะว่าเราก็เน้น25เนาะเพราะว่า
เอาบ่เป็นหยังดอกได้ส่ำใดดีเบิด ให้ว่าดีใจนำลูกนำเต้าคุณแม่
แม่น
มื้อนี้คุณแม่สุภาพออกมาแสดงความดีใจกับลูกกับเต้าว่าบ่ถูกแต่หมากับแข้งหัวพะนะอยู่เพชรลำเพลินว่าซั่น
นี่ละมา เดี๋ยวอาศัยคุณแม่เอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะเอาพอได้ค่าขนมเดี๋ยวอ่ะแต่สิมื้อพุ่นจังว่ากัน
เดี๋ยวคุณแม่ก็มาแจกมื้ออื่นนี่
ค่ะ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 
ตกลงแม่พรถึงหลายบอ
ตกลงสนอก
เอ้ยตกลงเออตกลง
เออ เขายังบ่คันได้
ตกลงแม่พร
โอ้
ฮู้จักแม่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าแม่บ่ได้แม่พร
คันแม่นออกตัวเต็งเนาะ
แม่นแม่
บ่
ว้ายบ่ธรรมดา
แม่พรสิบ่ซื้อใต้ดินเด้อค่ะเด้อ
อันพี่สุ
เจ้ามือขาดเครื่องแม่
ป๊าดบ่ธรรมดา
ดาหน้าไล่บอกว่าแม่จำแล้วได้บอแล้วได้อยู่20,000กว่าบ่
ค่ะค่ะค่ะเอาบาสพระเอกบาสได้นำหมู่บ่ลูก
ได้โตน50 บาทครับแม่
โอ
มึงสิเลี้ยงหยังแม่
ป้าได้หลาย้
โอ้มึงว่าสิมาไล่มาเจ็บแม่3,000นี่บ่ลูก
ป๊าดได้สู้หน้าสู้ตา เอาแสดงความดีใจนำลูกนำเต้าสุผู้สุคนเด้อเดี๋ยวแม่สิไปกลุ่มนั่นก่อนบัดนี้
จ้าแม่ค่ะ
สิไปถามเบิ่งกลุ่มนั่นเขาจะถูกหลายปานใด
จ้าโอ้ว่าแม่น
ไปถามเบิ่งแม่ไปถาม
ว่าแม่นเป็นเชียงหัวแต่ไม่ใช่กบ
ได้เท่าไหร่
ไก่ไปไสฟุกไก่ไปไสไก่อะ
ค่ะสำนักงานเฮานี่
ไก่อยู่อันบ้านข้างนอกแม่บ้านออดิชั่นแม่
ไกลอันอยู่บ้านสามหลังเหรอแม่
โอ้ย
แกชอบล่ำอยู่แม่
บ้านสามหลังแม่
นางถูกบ่บัดนี้
จังหวะสิบ่ถืออยู่บ่แม่ต้องถือ
ต้องถือกได้แม่ไก่ต้องถือไก่มาซื้อ
เพราะว่าไก่มันมักซื้อเลข
เขาว่าบ่ถูกแต่หมากับแข้งหัวพะนะเพชรลำเพลิน
แม่เนี่ย
เดี๋ยวแม่ไปสอบถามแอดมินก่อน
ค่ะค่ะแม่
เพิ่นถูกหลายปานใด
วันนี้ค่อยเพลแล้วเพื่อนละลานแตก
มาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้ว เอาผู้ใดถูกหลายยกมือขึ้นผู้ใดถูกเลขหลาย
บ่ถืกแม่
น้องป้ายแม่ถูกเหรอ
บ่ได้ซื้อซ้ำครับ
เป็นหยังคือบ่ได้ซื้อ
ซื้อบ่ทัน
อ้าวเอาข้าวเจ้าข้าวเหนียวเป็นจั่งใดถูกบ่ลูก
ซื้อบ่ทันครับแม่บ่าย 2กว่าแล้ว
ป๊าด
พอดีแม่พรเพิ่นบอกเลข285ว่าสิซื้อซื้อบ่ทัน
เจ้าของเพิ่นบอกถูกบ่บัดนี้
เพิ่นน่ะ
บ่ถือกแม่
บ่ถือบ่ถือถือบ่แต่แม่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่เด้
บ่ ซื้อแต่ลอตเตอรี่
โอ
4ใบ ครับผม
้โอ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 ้
แต่ว่าอันอื่นบ่ฮู้คือกันแม่ แต่ว่าซื้ออยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ทัน
โอ้ คือว่าบ่ถูกแต่หมากับแข้งหัวซั่นเด้คุณแม่ได้ยินข่าวคุณแม่ก็เลยมานี่
นี่ล่ะนี่ล่ะแม่แม่นี่ล่ะหมานี่ครับ หมานี่หมาบ่ซื้อ
<laughs> เอออ๋อ
บ่ซื้อบ่ทันครับ ซื้อบ่ทัน ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางวดหน้าเฮาขอเพิ่นใหม่นี่นี่อยู่ใกล้ๆ
ไม่เป็นไรครับ ปูเพิ่นให้อยู่แล้วปูเพิ่นฮักลูกฮักหลาน
ปู่เพิ่นโอ๊ยแบ่งแยงลูกหลาน
แม่นครับ
ลูกหลานซื้อบัตรนะครับเด้อ
เอาน้องสลิงปิงนี่ถูกหลายปานใดนี่สลิงปิง
โอ้ยผม พี่น้อง
ยังไม่รู้เลยนะครับว่าแม่
เอาเป็นหยังจังไห้ฮะนี่
ผมไม่ได้ซื้อน้ำหมู
ทั้งหลายเพิ่นดีใจเจ้าของไห้พะนะ
ผมดีใจครับผมถือครับแต่ว่าผมเสียใจว่าผมเองคือชัวร์เลยคือมาซื้อน้ำหมูพี่น้องเลย้
โอ
มาถือคือหมู
นั่นแล้วนำแล้วน้องเบียร์ก็ถูกบ่บัดนี้
ผมบ่ได้ซื้อครับแม่เล่นบ่เป็น
แต่ว่าไผมึงคลิปหมู่บ้านนะแม่ที่ผมบอกว่าน้องพี่ฝันนี่
อืม แม่นแม่นแม่น
คือโชคดีคนครับบ่ได้ซื้อ
ว้ายเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าถูกบ่แม่นน้อยซุม FC เขาเจ้าซอยซื้อบัตรบ่แม่นน้อย
ครับผม
ครับ
เห็นบ่นั่น
ครับผม
แม่เนี่ย
เขาเจ้าซอยซื้อบัตรนี่บ่แม่นน้อยเด้นี่
อืมครับ
เอาเดี๋ยวคุณแม่จะไปถามเบิ่งทางพุ่น
ครับนั่งมือ
ฝ่ายทางนั้นแล้วก็ฝ่ายทาง
คุณครับแม่อู้นางอยู่
เดี๋ยวเบิ่ง
มือครับโชคดี
บนเต็มอยู่
นี่ค่ะพี่น้องนี่เด้อหม่องเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นน่ะสาธุคุณแม่สุภาพกะ มาขอ ปู่ขอเจ้าที่เจ้าทางให้ลูกให้หลานโชคหมานงวดหน้าขอใหม่เด้อปู่เด้อมาบอกลูกหลานใหม่เด้องวดหน้างวดสิมานี่ เอาจวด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  ให้ลูกให้หลานโชคหมานใหม่ๆ สิพาไปเบิ่งฝ่ายทางพี่คือหลายแท้บัดนี้แต่เกินจนอยู่นี่ เอาสวัสดีลูกๆทุกคนค่ะ อุ้ย
ดีใจนำแม่เด้อ
ค่ะ
ว่าหมานคักแต่คุณแม่สุภาพมื้อ
หมานจังไหนก็ยังมาซื้อ อันบนก็ได้แตะโตด ล่างได้ 8228 นั่นล่ะ 85 บ่ได้ว่ามันอั้น ก็เลยซื้อบ่ได้ซั่นเด้ ก็ได้พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ พอได้ เดี๋ยว
เบิดบ้านเบิดเมืองวงเพชรลำเพลินคนถืกเบิดวงนั่งอยู่นี่มีแต่แมวบ่ถืกนำหมู่
อันแม่ได้ยินข่าวว่าเพชรลำเพลินถืกบ่ถืกตั้งแต่หมากับแข้งหัวพะนะ
จังว่าบ่กล้าไปนั่งใกล้หมู่เพิ่น
ติ โอ้ โอ้ เออ ได้ยินว่ามันเขาเจ้าถืกเบิดว่าซั่นว่า อุ้ย ก็เลยมาถามลูกถามเต้านี่แหละว่าผู้ใดโชคหมานแน่ซั่นดอก หัวหน้าถืกหลายปานใดล่ะ หัวหน้าเพชรลำเพลินน่ะนะ
โอ้ บ่ถืก
บ่รู้ว่าแม่ถืกอยู่บ่
บ่ทันได้
แม่น่าจะซื้อแต่ลอตเตอรี่
บ่ทันได้เห็นแม่อยู่ แม่ทันได้
อ๋อ หาเจียเพิ่นลอยถืกว่าติ โอ้ เอา ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวงวดหน้าเฮายังมีอีกลูก งวดนี้ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง แต่ว่างวดหน้าเฮาก็จั่งได้ใหม่ ขอลาวใหม่ ขอปู่นั่น ปู่เพิ่นดีดี วางหั้นคุณแม่ก็มาหาเพิ่น เพิ่นขนคิงลุกแหม ขนหัวลุกหยาบๆแหม เพิ่นดี เพิ่นสิให้ลูกให้หลานโชคหมานอยู่ดอก เฮามาอยู่นำกันนี่สร้างสรรค์ซอยกัน มีแต่เฮาสิรวยไปหน้า มีแต่สิโชคสิหมาน เอาสาธุเอา เพิ่นให้ลูกให้หลานอยู่ดอก เพิ่นเลยโตนลูกหลานบ่มีหยังเนาะ มาอยู่มาสิสร้างซอยกัน แม่น เฮามาสร้างสรรค์ซอยกัน แม่น มาสร้างซอยเพิ่น มาสร้างให้เพิ่นเหลี่ยมเพิ่นใส เพิ่นก็แฮ่งสิให้เฮาร่ำเฮารวยตั๊ว เพิ่นก็มักคือกันแม่นแนวม่วนๆ เนี่ย
เฮามาสร้างมาแปลงให้เพิ่นพร้อมจังซี่นั่นนะ
แม่น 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 แม่น
เฮานั่นล่ะ เพราะเฮามีหยัง
มาแกมอยู่แถวนี้บ่ลูก
เอ้า
อยู่เพชรลำเพลินมีแต่ผู้หน้าตาดีๆ เลย
บ่มีดอกคนผู้ฮ้ายเพชรลำเพลินมีแต่ผู้งามๆ
ผู้สองหน้าสิพ่อ
อ๋อ ถ้าใครอยู่หน้าเวทีนั่นพ่อ
เลขเจ้าของ 82 คักๆ เลขรถน่ะ
ถืกบ่ฮะนี่เจ้าอ่ะ นี่ โอ้ บ่เป็นหยัง คันบ่ซื้อก็บ่ได้เนาะ ก็บ่เป็นหยัง เอางวดนี้ซ้ำนี่ งวดหน้าเฮาจั่งเอากันใหม่เนาะ เอาซ้ำนี่เนาะลูกเนาะ เอาหมานๆ เด้องวดหน้าเด้อ งวดนี้เฮามีหยังเฮาก็กินนำกันไป แอดมินได้เท่าไหร่แอดมินน่ะ แอดมินเป็นยังไงแอดมินน่ะ น้องโม น้องโม ได้เท่าไหร่น้องนีน่า
วันนี้ตา 50 บาท ได้ลาก 101 ค่ะ
101
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่บ่บัดนี้
หนูบ่ได้ซื้อหนูหาบ่ได้
อ๋อ
แม่ได้บ่โอ้ยได้แล้วเนาะปังคนจุคนคิงลูกแม่พากันห้องโฮโฮซั่นโอ้ย
อันแม่เธอได้ไหมล่ะ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่คุณแม่นะ
ลอตเตอรี่ไทย
แต่ลอตเตอรี่825หรือหยังงูเราทันได้ตรวจว่า
เออ
แต่ว่าอันใต้ดินบ่ได้ซื้อค่ะคุณแม่เราไปขนของอยู่
เดี๋ยวงวดหน้าเฮาจังเอาใหม่ขอเพิ่นใหม่เด้อ
แม่น
ขอเพิ่นใหม่ขอเพิ่นใหม่
แต่ว่าน้องกับฝันผู้เก่าได้แม่สองงวดนี่
อืม
น้องฟิล์มนะคนเก่า
อืม
ฝันเพราะว่างวดนี้นะหน้าอะไรไปดูสิ
อืม
เพราะนางฝันว่า อันใส่เสื้อหมอห้อมใส่ค่ะแล้วก็ผูกขาเขามา
มันเป็นความจริงทุกอย่างใช่ไหมคือว่า FC ถือกหลายแท้
ถูกหลายค่ะลุง
ถือกหลายเพิ่นก็มาซอยอันเหมาบัตร
แม่นค่ะหลายคนทักเขามาเพจลื่นๆๆ
เออนี่ล่ะดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ขอบคุณเพิ่นเพิ่นก็เฮาก็ให้โชคเพิ่นเพิ่นก็ได้โชคนำเฮาเพิ่นได้เงินนำเฮาเพิ่นก็โอนมาให้ค่าบัตรเหมาบัตรซอยก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ล่ะแม่นบ่ล่ะ
โอเคค่ะ
ก็ขอบคุณ
ทั้งเหมาบัตร
ขอบคุณ
ทั้งซอยเฮ็ดห้องน้ำ
แม่ นแม่นขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทั่วโลกผู้ใดโชคหมานก็มาซอยลูกซอยหลานทีมงานเพชรลำเพลิน
แม่น
ให้โชคๆหมานๆวันหน้าจังเอาใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้
วันหน้าน้ำกันอีกค่ะพี่น้อง
อ โนกอกงวดนี้คุณแม่ได้ โตด
ในตัวอยู่แมันบ่ค่ะ
ค่ะ เอ้าน้องใบเตยมาถึงน้ำมูติลูก
บ่ได้ซื้อค่ะ
อืม
เราซื้อเลข
ติ
แม่ซื้อก็สิถึกน้ำมู
นั่นแหล้วเอางวดหน้าจังว่ากันไหม
จ้า
มันหมาน
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
เอ้าผู้ใหญ่บ้านสายจวดตัวนี้แม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
มายินดีน้ำทีมงานน้ำพี่น้อง
ค่ะ
ดีใจครับโอ้
ค่ะ
ยบ่คิดว่าสิเต็มเต็ม
แต่แม่นดีให้เนาะเจ้าที่เพิ่นก็แต่แม่นดีให้เนาะ
แม่ว่าเพิ่น
เพิ่นคือให้
คำพูดให้
เพิ่นคือคำคุณแต่ให้สู้ให้มันเอางวดสิมานี่ขอลอตเตอรี่รางวัลใหญ่
ครับ
ให้ได้เจ้าให้ได้ที่ได้ทาง
ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อเลยบ่ได้ซื้อเพราะบัตร
ว่าท่านฮอดยามเพิ่นสิให้อยู่เพิ่นสิให้ผู้ใหญ่บ้านอยู่
ครับ
เออฮอดยามเพิ่นก็สิให้คือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
เอาเฮาเฮ็ดดีทำดีสุขๆหมานๆ
พอท่านท่าแป้ง
โอเคเอาเพิ่นโศกเพิ่นเฮาให้โชคให้หมานบัด FC ก็ถูกน้ำหลายเพิ่นก็โอนมาให้ซอยเหมาบัตรเหมาหยังแม่นบ่
หมาเจ๊เขียครับ
มาเลย
เออหมาใส่เสียอีหลีอ่ะ
มาให้สั่ง
จะเหมา100 ใบครับผม
ครับผม
คุณแม่ก็โอเคเนาะ
คุณแม่ก็โอเคอยู่ โอเคโอเคหมันหมานพ่อได้กิน
ไป
พ่อได้กินได้อยากเอา
ทำบุญพ่อได้
เออ
ใจลูกหลานบ่
นั่นแล้วนั่นแล้วเอาโอเคโอเคไป
หมาหน่อย
มื้ออื่นก็สิไปซ้อมพุ่นติบัด
หน่อยเลยเด้อ
ครับ
มื้ออื่นสิไปซ้อมเวทีเลยร้อยเอ็ดเลย
แม่นครับ
หมันเลยครับ
ซื้อบัตรแล้ว2 ใบจากขอบคุณครับผม
อืมอืมอืม
วันหนาวไหมนะครับพี่เด้อ
หมาหลายทีไรหมาหน่อยทีไรครับ
<laughs>
ว่าที่ซอยเหมือนครับ
เออ
ได้น้ำได้น้ำ
เพิ่นว่าเพชรลำเพิ่นบ่ถืกแต่หมากับแข้งหัวพะนะหมาที่ใส่เสียยืนอยู่นั่น
หมาเด้เสียพี่น้อง เฮ้ย แม่ปากอะไรอะ
หมาตัวใส่เสื้ออยู่หั่นแม่บ่ปากบ่ติง หมาใส่เสื้อ
เอา โชคๆ มันๆ ต่อไปเด้อครับเด้อ คุณแม่สุภาพครับ
นั่น นั่น
คือว่าโชคหลายคักแท้ เอา
โชคหลาย โชคบ่หลายดอกพี่น้อง ถืกอัน ถืกโต๊ด 400 แล้วก็ถืกล่าง 300 ส่ำนั้นล่ะ พอได้จอด พอได้แก้
อลังการงานสร้าง นั่นดิ เอา จังว่ากัน จังว่ากัน โอเค โอเค
ค่ะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คุณแม่สุภาพออกมาเยี่ยมมายามลูกเต้าว่า ได้ยินว่าเพชรลำเพลินซื้อเลขบ่ถืกแต่หมากับแข้งหัวพะนะ แม่สุภาพก็เลยอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวลูกเต้า กันดีจักหน่อยก็สิเข้าไปพุ้นแล้ว
โอเคครับ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คันผู้ใดโชคหมานหลายนำเพชรลำเพลินกะมาเด้อค่ะพี่น้อง มาเหมาบัตรเหมาตั๋วซอยลูกซอยหลานเด้อ วันที่ 4 EP 3 แม่นบ่
แม่นครับ
นั่นล่ะ ให้ลูกให้หลานเขาได้ซอยซื้อบัตรซื้อตั๋ว แล้วก็ซอยขอบคุณ แล้วก็ที่มาซอยห้องน้ำห้องในให้เพชรลำเพลินผู้ใหญ่บ้านมานะชัยสายจวดเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องทั่วโลกเด้อ งวดหน้า งวดนี้ส่ำนี้ เรางวดหน้าจังเอากันใหม่ จังโชคหมานใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย